ถ้าเจออะไรที่มัน toxic หรือเป็นพิษมากๆเนี่ยก็พยายามกำจัดมันออกไปนะครับ แต่โจทย์ KruBird ไม่ toxic แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเฉลยโจทย์ข้อนี้กันก่อน ตอบเป็นข้อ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  C cat นะ ข้อ C cat ฟังเฉลยละเอียดครับ สังเกตนิดนึงว่าหน้าช่องว่างเนี่ยมี preposition คือ for for in on of about with อะไรพวกนี้เป็น preposition แบบหนึ่งนะฮะ ให้จำครับว่าปกติแล้ว preposition เนี่ยจะตามด้วยคำนาม ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่น on the table บนโต๊ะ the table เป็นคำนามแบบนี้แต่แต่แต่ถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยอยากจะเอา verb มาวางไว้หลัง prepo นักเรียนต้องเปลี่ยน verb ให้กลายเป็นคำกึ่งคำนาม หรือที่เรียกว่า gerund นะฮะ ถ้าเกิดจะเอา verb วางไว้หลัง prepo ต้องเปลี่ยนให้เป็นคำกึ่งคำนาม เปลี่ยนเป็นคำกึ่งคำนาม โดยการเติม ing เข้าไป เช่น work ก็เป็น working talk ก็เป็น talking learn ก็เป็น learning แบบนี้ เช่นนะฮะ KruBird มี of เป็น preposition มาให้ เขาบอกว่า I'm tired of working with them ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยกับการทำงานกับผู้ชายคนนี้ขอไม่ร่วมงานด้วยอีกเป็นคนที่เรื่องเยอะมากเลยเบิร์ดเนี่ย หลัง of เป็น working เห็นไหมฮะ working เขาเรียกว่า gerund นะ เป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนามนะฮะ ต้องเปลี่ยนแบบนี้เสมอนะครับ ลองดูใหม่ครับ สมมติ KruBird บอกว่า I passed the test by remembering these words. By เป็น preposition อยากเอา verb คือ remember ตามหลังมา เติม ing เข้าไปเป็น remembering แปลว่าการจดจำฉันน่ะสอบ test ครั้งนี้ผ่านนะเพราะอะไร เพราะฉันเนี่ยจดจำคำศัพท์เหล่านี้ได้ที่ KruBird เก็งไว้ให้เนี่ยโอ้โหออกสอบเป๊ะๆเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แปลตรงตัวก็คือฉันเนี่ยผ่าน test ครั้งนี้โดยการจดจำคำศัพท์เหล่านี้นั่นเอง มาดูโจทย์ของเรานะฮะใน choice เนี่ยเขามี verb มาให้ซะส่วนใหญ่อ่ะก็คือทุกข้อแหละมี verb ขึ้นต้นมาเลยเป็นคำว่า get กับ want นะฮะและหน้าช่องว่างเป็น prepo ดังนั้น verb ที่ตามมาต้องเติม ing B C D dog เข้ารอบหมด A ผิดไปเลยข้อเดียวนะฮะที่จะเลือกอะไรต้องรู้ความหมายศัพท์แล้วแหละ ข้างหลังช่องว่างเจอคำว่า toxic waste waste แปลว่าของเสียนะฮะของที่ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย toxic คือที่เป็นพิษ ขยะเป็นพิษ ถ้าขยะเป็นพิษต้องควรกำจัด ข้อที่แปลว่ากำจัดคืออะไรฮะ getting off ไหมครับ ไม่ใช่ get off เนี่ยไป search ใน Longman ไม่เจอนะ เจอแต่ off ที่เป็น O W F อะ get off อันนี้แปลว่าออกจากสถานที่นะฮะ ดังนั้นผิด get it get get rid of ได้ แปลว่ากำจัดเก็บไว้ก่อน want rid of จริงๆมี แปลว่าต้องการกำจัด อ่ะ ต้องลองแปลแล้วแหละว่า C หรือ D dog เหมาะสมกว่ากันนะฮะ เขาบอกว่า the video guides you through the standard procedure procedure แปลว่าขั้นตอนกระบวนการ for อะไรไม่รู้ toxic waste เขาบอกว่าวิดีโอเนี้ยนะ คล้ายๆกับจะนำทางหรือสอนคุณว่ามีกระบวนการอย่างไรในการที่จะกำจัดพวกเศษขยะที่เป็นพิษ หรือขยะพิษนะฮะ ขยะที่เป็นพิษ อีกหนึ่งรอบเนาะก็คือวิดีโอเนี้ยจะสอนคุณเกี่ยวกับกระบวนการมาตรฐานในการกำจัดขยะเป็นพิษ สอนเกี่ยวกับกระบวนการต้องการกำจัดทำไมต้องต้องการ ดังนั้นเนี่ยความหมายข้อ D dog ไม่เหมาะสมจึงตัดทิ้งนะฮะ C cat ถูกฮะ getting rid of นักเรียนจำเป็นกลุ่มก้อนไปเลยฮะ get rid of แปลว่ากำจัด get rid of กำจัด แต่ถ้าไปเปิด dictionary Longman เขาบอก rid อันเนี้ยเป็น adjective นะฮะ ก็ให้มองว่าเป็นโครงสร้างพิเศษแล้วกันจำเป็นก้อนไปเลยจะง่ายกว่า get rid of แปลว่ากำจัด ที่เติม ing เข้าไปเพราะอยู่หลัง preposition คือ for ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมวันนี้เขาบอกว่า The man who asks a question is a fool for a minute. A fool แปลว่าคนโง่นะฮะ man ในที่เนี้ย KruBird ตีความว่าเขาไม่ได้หมายถึงผู้ชายเพศเดียวหรอกเขาคงหมายถึงคนทั่วๆไปคนใดคนหนึ่งอ่ะ ใครก็ตามนะที่ถามคำถามเนี่ยจะเป็นคนโง่เพียงแค่หนึ่งนาที The man who does not ask is a fool for a life. เขาบอกว่าส่วนคนที่ไม่ถามเนี่ยก็จะเป็นคนโง่ไปชั่วชีวิต อย่าไปแปลตรงตัวนะ เพราะมันจะดูแรงนะฮะ ให้ตีความแบบนี้ว่า ถ้าเกิดเราสงสัยอะไร ถามได้ให้ถามฮะเพราะว่าเราจะได้รับความรู้ เช่นสมมติเราทำงานสถานที่ใหม่ เฮ้ย ทีมงานน่ะพูดแต่ศัพท์เทคนิคเราไม่รู้เรื่องเลย เราก็คงต้องเอออหอหมกไปมั้งว่าเราเรื่อง แบบนี้ไม่ดี งานอาจจะล้มเหลวได้นะ ถ้าเกิดจำเป็นต้องถามก็ถามไปเลยฮะ แต่แต่แต่เราต้องมีความพอดีด้วย ไม่ใช่ว่าทีมงานพูดศัพท์เทคนิคมาร้อยคำเราถามทุกคำเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเกินไปนิดนึงมันอาจจะเสียเวลาของทีม หรือไม่เขาอาจจะมองว่าเราไม่ทำการบ้าน ดังนั้นเดินทางสายกลางนะ ถามคำศัพท์ที่จำเป็น ศัพท์ไหนง่ายเราพอฟังเข้าใจ เราก็อาจจะไปค้นข้อมูลเพิ่มทำการบ้านเองด้วย ยึดหลักความพอดีเอาไว้แล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ